สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับช่องวัยรุ่นเกษตรแบ่งปันนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งครับผมได้ทำการทดลองเลี้ยงครับ เป็นหมู อันนี้หมูป่าครับ หมูป่ากับหมูดำครับ ผมก็เป็นมือใหม่นะครับ นี่คือหมูดำก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับ อันนี้เป็นลูกเพิ่นครับ ลูกหมูป่านะ มันได้สี่ตัวนะครับ ที่แรกนี่แม่เพิ่นมันตายตัวหนึ่งนี่ แต่แม่เพิ่นผสมไปแล้วครับ อันนี้เป็นท้องแรกเพิ่นครับ ได้สามได้สี่ตัวครับ เพิ่นตายตัวหนึ่งแล้วก็จะพามาเบิ่งเป็นหมูดำครับ หมูดำนี่นี่ลูกเพิ่นครับ อันนี้สองตัวนี้ท้องท้องที่สองนะครับ คือท้องแรกนะได้สิบเอ็ดตัวขายไปเบิดแล้ว ตอนสิบเอ็ดตัวในท้องแรกขายตัวละห้าร้อยน้ำหนักอยู่ประมาณสามถึงห้าโลครับเพิ่นมารับเอาไป แต่ท้องสองเพิ่นคลอดนะเจ็ดตัวครับ แต่ขายออกไปห้าตัวเอาไว้สองตัวครับ ตัวนี้มันทรงสิเป็นแม่พันธุ์ได้อยู่ตัวนี้ แต่ตัวนี้บ่ทรงปานใดครับ ผลผลิตที่ได้ก็เป็นที่พอใจครับ เพราะว่ามันก็เห็นกำไรแน่ก็ต้องเบิ่งนำเด้อครับ อาหารเราอาหารเราก็ต้องมีอาหารลดต้นทุนครับ ครับ ข้อดีของหมูป่าเนาะครับ ข้อดีของหมูป่านี่คืออั่นเพิ่นเลี้ยงลูกง่ายครับ เพิ่นแบบเราบ่ได้ไปโอนกับเพิ่นเลย คือเพิ่นคลอดมาเพิ่นจะทำการดูแลเองเลยบ่ได้ให้ไปโอน แต่ว่าอัตราการคลอดลูกเพิ่นก็ได้สี่ตัวเนาะครับ ก็บ่บ่บ่หลายปานใด แต่ว่ามันเป็นท้องแรกนะครับ ท้องที่สองกำลังผสมแล้วบ่รู้สิติดหรือบ่รอรอเบิ่งก่อน หมูป่าเพิ่นหิวเพิ่นก็สิบ่กระวนกระวายปานใดเด้อครับ แต่ว่าหมูดำเนี่ยถ้าหิวนี่สิกระวนกระวายแน่เสียงดังแน่แต่ว่าอัตราการให้ลูกเพิ่นก็จะให้ลูกหลายโตครับ ให้ลูกเยอะครับ ก็แทบจะบ่มีข้อเสียแล้วครับ ก็เลี้ยงผสมผสานกันไป แต่หมูดำนี่ก็ได้เบิ่งเพิ่นแหน่จักหน่อยครับเพิ่นคลอดลูก เรื่องเป็นโรคเป็นหยังบ่ก็เท่าที่ผมเลี้ยงมาก็มีแต่มีแต่หมูดำนี่แหละครับเพิ่นท้องเสีย ส่วนหมูป่าน่ะบ่เป็นหยัง ครับก็แบบมาให้มาให้เบิ่งครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับที่ไผอยากเลี้ยงหมู ก็ถือว่า ตอบโจทย์อยู่ ผมก็ว่าสิเอามาอีกจักโตสองโตอยู่ครับสิเอาแม่พันธุ์มาอีกจักสองโตสองโตอยู่ นี่ส่วนตัวนี้เนี่ย ผมว่าสิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์เพราะว่ามันทรงคืออยู่ แม่พันธุ์ดีๆด้วยครับผม เพราะว่ามันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะที่ผมเลี้ยงอะ มันคลอดลูกมามันมันบ่เบิ่งลูกครับลูกมันตายเกือบเบิด ก็มันก็ต้องเบิ่งแม่พันธุ์เนี่ย เพราะว่าหมูดำบางตัวเพิ่นก็บ่เบิ่งลูกนะครับเราก็ ต้องทำการคัดออก เพราะมันก็เสียผลผลิตเราเนาะ ครับคลิปนี้ก็ หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อเป็นแนวทางที่ใครอยากเลี้ยงหมูครับ ที่สำคัญคือพวกอาหารลดต้นทุนด้วยครับ ถ้าใครสงสัยตรงใดก็ คอมเมนต์สอบถามผมได้หรือว่า โทรมาหาผมได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ ผมก็เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงครับมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับผมช่อง YouTube น้อยๆครับ